สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่กันในเรื่องของการคูณค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเรามาดูเฉลยการบ้านของเมื่อวานกันก่อนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะตัวตั้งก็คือสามตัวคูณก็คือสี่นะคะเขียนในรูปแบบการบวกได้ก็คือสี่บวกกันสามครั้งเท่ากับสิบสองค่ะ ข้อที่สองนะคะตัวตั้งคือสองคูณกับตัวคูณคือเจ็ดค่ะเขียนในรูปแบบการบวกก็คือเจ็ดบวกกันสองครั้งเท่ากับสิบสี่ค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สามนะคะตัวตั้งคือห้าตัวคูณคือหกค่ะเขียนในรูปแบบการบวกคือหกบวกกันห้าครั้งเท่ากับสามสิบค่ะ ข้อที่สี่นะคะตัวตั้งคือสองตัวคูณคือเก้า เขียนในรูปแบบการบวกคือเก้าบวกกันสองครั้งเท่ากับสิบแปดค่ะ ข้อที่ห้าค่ะตัวตั้งคือห้าตัวคูณคือสี่เขียนในรูปแบบการบวกคือสี่บวกกันห้าครั้งเท่ากับยี่สิบค่ะข้อที่หกนะคะตัวตั้งคือสี่ตัวคูณคือห้าเขียนในรูปแบบการบวกคือห้าบวกกันสี่ครั้งเท่ากับยี่สิบค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะตัวตั้งคือเจ็ดตัวคูณคือแปดเขียนในรูปแบบการบวกคือแปดบวกกันเจ็ดครั้งเท่ากับห้าสิบหกค่ะ ข้อที่แปดนะคะตัวตั้งคือแปดตัวคูณคือเจ็ดเขียนในรูปแบบการบวกคือเจ็ดบวกกันแปดครั้งก็เท่ากับห้าสิบหกค่ะ มาต่อกันที่ข้อเก้านะคะตัวตั้งคือเก้าตัวคูณคือสองเขียนในรูปแบบการบวกคือสองบวกกันเก้าครั้งเท่ากับสิบแปดค่ะ ข้อที่สิบนะคะตัวตั้งคือหกตัวคูณคือห้าเขียนในรูปแบบการบวกคือห้าบวกกันหกครั้งเท่ากับสามสิบค่ะ เด็กๆคนไหนถูกหมดบ้างคะตบมือให้ดังๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักค่ะเด็กๆอยากทราบไหมคะว่าเป็นอย่างไรถ้าอย่างนั้นมาชมกันเลยค่ะ แอปเปิลสี่จานจานละสามผลมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลคะ จำนวนกลุ่มคือสี่จำนวนในแต่ละกลุ่มคือสามนะคะจำนวนแอปเปิลทั้งหมดสิบสองผลค่ะเขียนในรูปแบบการคูณคือสี่คูณสามเท่ากับสิบสอง สี่นะคะคือจำนวนกลุ่ม ส่วนสามคือจำนวนสิ่งของในแต่ละกลุ่มค่ะ อ่านว่า สี่ คูณด้วย สาม เท่ากับ สิบสอง ค่ะ สี่ นะคะ เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเรียกว่าตัวตั้ง ส่วน สาม นะคะ เรียกว่าตัวคูณค่ะ แล้ว สิบสอง นะคะ เรียกว่าผลคูณนั่นเองค่ะ ส่วนกากบาทข้างล่างนะคะ เป็นเครื่องหมายแสดงการคูณนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ส้มแปดจาน จานละสองผล มีส้มทั้งหมดกี่ผลคะ สามารถเขียนวิธีทำได้ดังนี้ก็คือ ส้มแปดจาน จานละสองผล เขียนในรูปแบบการคูณคือ แปดคูณสอง เท่ากับ สิบหก และสามารถเขียนในรูปแบบการบวกได้ดังนี้ก็คือ สอง บวกกัน แปด ครั้งก็เท่ากับ สิบหก ค่ะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ มีส้มทั้งหมด สิบหก ผลนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองนะคะ รังนกเจ็ดรัง แต่ละรังมีลูกนกห้าตัว มีลูกนกทั้งหมดกี่ตัวคะ สามารถเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้ก็คือ รังนกเจ็ดรัง แต่ละรังมีลูกนกห้าตัว เขียนในรูปแบบการคูณคือ เจ็ดคูณห้า เท่ากับ สามสิบห้า ค่ะ หรือเขียนในรูปแบบการบวกก็คือ ห้า บวกกัน เจ็ด ครั้งนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ มีลูกนกทั้งหมด สามสิบห้า ตัวนั่นเองค่ะ เด็กๆ ได้ฝึกท่องสูตรคูณแม่สองไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกท่องสูตรคูณแม่สามกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ สามคูณหนึ่งเท่ากับสาม เด็กๆลองพูดพร้อม teacher อีกหนึ่งรอบนะคะ สามคูณหนึ่งเท่ากับสาม สามคูณสองเท่ากับหก อีกหนึ่งครั้งนะคะ สามคูณสองเท่ากับหก สามคูณสามเท่ากับเก้า อีกหนึ่งครั้งค่ะ สามคูณสามเท่ากับเก้า สามคูณสี่เท่ากับสิบสอง สามคูณสี่เท่ากับสิบสอง สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า สามคูณหกเท่ากับสิบแปด สามคูณหกเท่ากับสิบแปด สามคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ด สามคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ สามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด สามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด สามคูณสิบเท่ากับสามสิบ สามคูณสิบเท่ากับสามสิบ สามคูณสิบเอ็ดเท่ากับสามสิบสาม สามคูณสิบเอ็ดเท่ากับสามสิบสาม สามคูณสิบสองเท่ากับสามสิบหก สามคูณสิบสองเท่ากับสามสิบหก เด็กๆตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ เก่งกันมากๆเลยนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะ ตรงข้อสองใหญ่นะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ และให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอท่องสูตรคูณแม่สามมาส่ง teacher ด้วยนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะก็เป็นตัวอย่างในการเขียนการบ้านมาส่ง teacher ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ